กองทัพภาคที่ 1 เชิญสื่อมวลชน 26 จังหวัดภาคกลางร่วมเสนอข้อมูลบนพื้นฐานข้อเท็จจริง
ท่านแม่ทัพน้อยที่หนึ่ง รองผู้อำนวย
เช้าวันนี้ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 1 เวลา 9:30 น.พลโทเทพพงศ์ทิพยจันทร์แม่ทัพน้อยที่ 1 ในฐานะรองผอ.กรมน.ภาคที่ 1 เป็นประธานเปิดโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์ครั้งที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1ซึ่งมีพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่ 1 เป็นผู้อำนวยการศูนย์ ทั้งนี้ได้เชิญสื่อมวลชนท้องถิ่นและนักจัดรายการจากพื้นที่ 26 จังหวัดภาคกลางมาร่วมโครงการ โดยมุ่งเน้นการสร้างบรรยากาศของความปรองดอง สมานฉันท์ในทุกภาคส่วน การนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์ต่อสังคมบนพื้นฐานข้อเท็จจริง อันจะทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่สงบสุข สมานฉันท์ปราศจากการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา
ผมทำงานเกี่ยวกับสื่อตั้งแต่ปี 35 ที่จบเลย 35 พี่ปีนี้